เออ เอามาแล้วครับ รางวัลก้อนโตครับ รางวัลก้อนโตมาแล้วครับ อ่ะ รางวัลก้อนโตเท่าไหร่ ไปเท่าไหร่ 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 รอบนี้
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Slot game วันนี้นะครับ Slot game จัดอะไรจัดอะไรจัดอะไร จัดไปครับ จัดไปมาจองเวสองไงครับ จัดไปครับ จัดไปเพื่อนๆ มากันเลยครับมาจองเวสองก่อนไปเล่นเกมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ไปครับ จัดไปมาจองเวสองมาจองเวสอง เกมนี้นะครับ ยังอยู่ในช่วงเกมฮิตนะครับ หลังจากสาวถ้ำก็มาต่อครับมาจองเวสอง ช่วงนี้เห็น ผู้คนขอกันมามากแล้วก็บอกว่าฮิตฮิตมากเกมนี้ เล่นยังไงก็แตกว่างั้นเออไหนลองดูซิว่ามันแตกจริงหรือเปล่าเราก็จะล้างเครื่องไปก่อนหนึ่งรอบนะสิบบาทไปกันก่อน ไปดิ มาหน่อยมาหน่อย จัดไปหน่อยครับเพื่อนๆจัดไปหน่อยฮะ ทุกคนขอเกมเข้ามาได้นะฮะอยากให้เล่นเกมไหนขอมาได้นะฮะ เดี๋ยวทาง Slot game ก็จะเอาเกมนั้นออกมาเล่นแล้วก็ทำคลิปมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ไปหน่อยไปหน่อยเพื่อนไปหน่อยเอาดิเอาดิ เอาดิมี scatter ให้ลุ้นเฮ้ย เฮ้ย มาปะมาปะ โอ้โห ไม่มานะหมดแล้วหมดแล้วโอเค นี่มันก็เป็นแค่การล้างเกลือธรรมดาเราไม่ต้องไปเครียดอะไรมากนะ ไปดิเปิดเทอร์โบเปิดเทอร์โบไป bet ห้าสิบ จบหมุนไปแปดสิบรอบจบ
东园一点红，
แปดห้าสี่สิบเออสี่พันจบเลยรอบนี้
五条。
ไปหมุนไป หมุนไปเรื่อยๆอ่ะมาดูดิ จะออกหรือเปล่าแปดสิบรอบเนี้ย จะออกหรือเปล่านะครับ
东园一点红，
ไอ้ เพื่อนๆคนดูทางบ้านนะบอกมาว่าขอมาจองขอมาจองหน่อย มาจองเบนิดแตกบ่อยนะฮะอยากลองดู
全中。
เกมที่แล้วฮะตอนนั้นที่เล่นมาจองก็แตกเหมือนกันนะมาจองหนึ่งก็แตกมาจองสองก็แตก วันนี้มารีใหม่มาลองเล่นใหม่อีกรอบ
五条。
เกมในดวงใจนะมาจองหน่อยเกมในดวงใจเหมือนกันเล่นยังไงก็แตกนะครับ แต่เราใช้ทุนหนัก bet หนักนะทุนเยอะ bet เยอะเออมันก็แตกเยอะเป็นธรรมดานะครับแต่ถ้าเราทุนน้อยเราเราหวังให้มันแตกหนักๆก็ ก็ยากนะครับก็ยากทุกคน ก็เข้าใจข้อนี้ไว้หน่อยนะเข้าใจข้อนี้หน่อย ทุนน้อยแตกหนักเนี่ยเออมีมันมีคนทำได้แต่บางคนก็ทำไม่ได้นะมันมีได้มีเสียลองดู ถ้าอยากจะพิสูจน์ลองดูด้วยตัวคุณเองก็พอนะครับ แต่สำหรับ slot game เราก็ไม่แนะนำให้ไปเล่นหรอกนะครับ คือมันรู้ว่ามีได้มีเสียแค่นั้นเออ เราทำคลิปให้ดูดูสนุกสนุกดูเป็นแนวทางก็พอนะครับไม่ต้องเล่นตามก็ได้ ไปดิไปกันเนาะอ้าวห้าสิบ เบ็ดห้าสิบเออเหลือยี่สิบรอบมาดูดิมาดูดิมาดูดิ โอ้โหโอ้โหรัวนะรัวไปนะ รัวไปนะอ้าวโอ้โหห้าสิบ เท่าไหร่แปดสิบรอบ หมุนเท่าไหร่นะหมุนแปดสิบ
五条。
เอาดิ โอ้โหอูเบกอูเบกคืออะไรคูณห้าอูเบก เออเอา มาหน่อยมาหน่อย เหลืออยู่สองพันสองนะฮะอ่ะเท่าไหร่ห้าห้ายี่ห้า โอเคห้าห้ายี่ห้าก็ได้อยู่ห้าสิบบาท ไปหมุนไปห้าสิบรอบไป มามาหน่อย เออ อยากรู้เหมือนกันว่าเล่นมาจองสองเนี่ย มันต้องหมุนไปเท่าไหร่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะผมว่า ขั้นต่ำหมุนไปต้องหนึ่งร้อยขึ้นอ่ะมันถึงจะออกแบบ ออกแตกหนักบ้างอะไรเงี้ย ออก super mega บ้างออก mega บ้างอย่างเงี้ย รางวัลก้อนโตอย่างเงี้ยโอ้โหถ้าเราเล่นเฮ้ยหมุนรอบเดียวแตกเงี้ยมันมันยากครับมันยาก ไปไปดิไปดิ แต่หลังจากเกมที่แล้วนะสาวท่ามสาวท่ามไม่ทำให้ใครผิดหวังนะฮะก็จริง แต่ถ้าทุนน้อยเนี่ยต้องคิดดีๆนะคิดดีๆก่อนก่อนเล่นนะครับ ถ้าเล่นแล้วบ้านคุณเสียหายนะคุณอย่าเล่นบอกเลย
东园一点红。
อันนี้ก็เล่นพอเอาความเพลิดเพลินเอออย่าอย่าอย่าเล่นหวังรวยอย่าเล่นหวังรวย ไปดิหกรอบห้ารอบ เนี่ยหมุนมาแปดสิบรอบอ่ะ แปดสิบรอบบวกห้าสิบอะเท่าไหร่อ่ะ เออเอามาแล้วครับรางวัลก้อนโตครับรางวัลก้อนโตมาแล้วครับ อ่ะรางวัลก้อนโตเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ ไปเท่าไหร่ไปเท่าไหร่รอบนี้ เอาดิเอาดิทะลุ ไปแล้ว mega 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 มาแล้วอ่ะ super mega มาครับมาครับ ไปจบเท่าไหร่ไปจบเท่าไหร่มาดูมาดู ไปจบเท่าไหร่เออ super mega ครับห้าพันครับจบห้าพันนะฮะ เออ ไป ไปครับไปต่ออ่า มาละเหลือห้าพันอ่ะเห็นไหมห้าพันทุนเราเท่าไหร่เท่าเดิม เท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิม ไปไหมร้อยไหมร้อยอีกห้าสิบไหมเอาเปล่า อีกห้าสิบเป้า ใจเป้าใจเป้าใจเป้า slot game ใจอยู่แล้วนะครับจัดไป ไปห้าสิบรอบขอหน่อยลองดู เราหมุนไปเท่าไหร่วะห้าสิบห้าสิบรอบ รอบแรกแปดสิบอ่ารอบนี้ห้าสิบก็ร้อยแปดสิบรอบครับออกมาหนึ่งครั้งนะฮะเนี่ยมาดูอีกห้าสิบรอบจะแตกหรือเปล่า เออจะแตกหรือเปล่า มาดูหน่อยมาดูหน่อยมาดูหน่อย ไหนดูหน่อยไหนไหนดูหน่อย
五条。
ให้เพื่อนๆที่ชอบนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง slot game ด้วยนะครับ
东园一点红。
ขอเท่านั้นขอเพียงเท่านั้นไม่ต้องอะไรมาก แค่กดไลค์ก็พอกด subscribe ก็พอจบ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ชอบก็เข้ามาดูเท่านั้นครับเท่าเท่านั้นเท่านั้นชอบก็เข้ามาดู ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปครับผ่านไปแค่นั้นก็พอ
二条。
นะครับเอาดิสี่ร้อยอ่ะเอาดิ bet ร้อย bet ร้อยจากห้าพันนะห้าพัน
五条。
เอาดิ
东园一点红。
แตกเท่าไหร่แตกเท่าไหร่ อ่ะมาละ เออเอาดิมาดิมันต้องมันก็ต้องอย่างนี้ดิ คือ bet ร้อยอะมันแตกหมื่นได้ เออ bet เราเยอะ bet เยอะ ไปฮะ ไปครับไปครับไปครับ โอ้โห มาดิมาจอง มาจองเวียเลย เออ ไปดิออกแล้วหนึ่งหมื่นนะจบครับจบ รอบนี้ bet ร้อยจบ อ่าได้แล้วต้องหนีครับได้แล้วต้องหนีเดี๋ยวมันไป รันใหม่นะ
嘿嘿，极品哦！
อ่าเดี๋ยวระบบไปรันใหม่นะครับทุกคนไปไปกันเท่านี้หนึ่งหมื่นสองพันบาทตอนนี้ทุนเราจบแล้วนะฮะวันนี้
陈白达姆是来意思？
ได้แล้วหมุนไปประมาณร้อยแปดสิบรอบนะก็จะออกทีเนี่ยแต่ก็มาออกที่ bet ร้อยเนี่ยก็โอเคครับรับได้ครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง slot game ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมต่อไป slot game จะเอาเกมอะไรมาเล่นนะครับเพื่อนๆขอเกมเข้ามาได้คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะดูคลิปเก่าๆได้ดูคลิปใหม่ก็ดีนะครับ ไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
红乜鬼嘢啊？
จัดไปจัดไป
就有啲。